แต่ก็ข้ามนะเอาอธิบายแต่รูป การยุบตัวเริ่มแรกเป็นการยุบตัวทันทีเมื่อมีน้ำหนักกระทำการยุบตัวเนื่องจากการไหลของน้ำเราเรียกว่า primary consolidation secondary consolidation เกิดขึ้นภายหลังจากแรงดันน้ำในโพรง ลดลงเป็นศูนย์แล้วยังเกิดการยุบตัวอันนั้นเป็นเรื่องพลาสติกละนะครับ เอาละมาดูรูปนี้ เขาอธิบายพฤติกรรมว่า ถ้าการยุบตัวเนี่ยถ้าพอต กราฟ อันนี้ plot กับ log scale ไม่ได้ plot กับ square root time แต่ละ load นะครับหนึ่งเส้นนี่คือแต่ละ load นะ หรือแต่ละ pressure ที่อาจารย์เล่าให้ฟัง เขาบอกว่าจะได้เส้นกราฟเป็นรูปคล้ายๆ S curve รูปนี้ แล้วก็บอกว่า stage แรกเนี่ยจะเกิดการทรุดตัวเนี่ย คือตัวนี้ stage แรกจากนี้มานี่ stage ที่สองเนี่ยจะเป็นเส้นตรง แล้วมาโค้งตรงปลายไอ้ตรงที่เป็นเส้นตรงถ้าเราหาเส้นจริงๆปั๊บเนี่ยก็จะมีวิธีการหาเดี๋ยวจะอธิบาย ตรงเนี้ยไอ้ช่วงนี้แหละที่เราเรียกว่า primary consolidation อันนี้ primary consolidation console เนาะ เลยลงไปจากนี้ ด้านล่าง จะถือเป็น secondary แล้ว นี่คือคำอธิบาย นะครับ ที่เรากำลังศึกษาสนใจคือโซนนี้ นะครับเอาละไปต่อนะครับเราสามารถเปิดไป กดดูหาจากเว็บไซต์นี้ได้นะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อถัดไป เราจะมาพูดถึง void ratio กับ pressure อาจารย์อยากเปรียบเทียบอย่างนี้ครับ เวลาเราเอาเหล็กไปดึง เราพูดระหว่าง stress กับ strain ถูกไหม คอนกรีตไปกดเราก็พูดระหว่าง stress กับ strain เอาดินไปกดหากำลังเราก็พอต ระหว่าง stress กับ strain ถูกไหมครับ เพื่อหาความสัมพันธ์ เรื่องของ consolidation ก็มีความคล้ายกัน เอา pressure pressure ก็คล้ายๆ stress นั่นเอง เทียบกับอะไรครับ เทียบกับการยุบตัว ยุบตัวของอะไรยุบตัวของช่องว่างคือโพรงดิน แต่เขาไม่พูดถึงโพรงดินอย่างเดียวเขาพูดเป็นสัดส่วน อัตราส่วน void ratio void ratio จำได้ไหมก็คืออะไร VV หารด้วย VS โดยบอกว่า VS คงที่ ตัวที่เปลี่ยนแปลงคือ void ถ้าเราเข้าใจหลักการแบบนี้มันก็คือการทดสอบวัสดุทั่วๆไปนั่นเอง แล้วเขาได้ผลการทดสอบเป็นยังไงเขาก็มาพอดกราฟเราจึงเรียกว่า E พอดกับ P ใช่ไหม P คือ pressure E คือ void ratio แต่ทำไมเป็น log ล่ะเขาบอกว่าเอ้ยทำไม take log เนี่ยมันไม่เป็นรูปร่าง รูปร่างมันเลื้อยไปเลื้อยมาไม่ใช่เพราะฉะนั้นเอ้ยจะให้เป็นรูปร่างก็ E plot กับ log P เพราะฉะนั้นก็คือทำให้เราสังเกตแล้วอ๋อถ้าเป็นเรื่อง consolidation นั้น plot ระหว่าง stress strain stress คืออะไรอ่ะ pressure strain คือ อัตราส่วนช่องว่าง อัตราส่วนช่องว่างก็คือ VV หารด้วย VS แท้จริง VS ให้ถือว่าคงที่ปริมาตรเม็ดดินคงที่แต่ปริมาตรช่องว่างไม่คงที่มีการเปลี่ยนแปลง และเมื่อทดสอบจนเสร็จแล้วมาพลอตกราฟ ให้พลอตระหว่าง void ratio กับ P โดย P นั้นเป็น scale log E scale ธรรมดา ก็จะได้รูปกราฟดังปรากฏตรงนี้อ๋อยังไม่ถึงนะครับแต่เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับ เอาละทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าเขาคำนวณอย่างไงนะครับตัวนี้อยากให้ทุกท่านเห็น นะครับ โอเคนะครับ มาดู แป๊บหนึ่ง เสียง ครับโอเคนะครับเอาละ แล้วอยากให้ทุกท่านเห็นอย่างนี้ครับว่า เมื่อกี้จำได้ไหมครับว่าเอาดินเนี่ยไปเข้าตู้อบ พอดินเข้าตู้อบเสร็จเรียบร้อยปังปั๊บเนี่ยหลังจากที่ทดสอบจนเสร็จแล้วนะ7 วัน 10 วันอะไรก็แล้วแต่ เอาดินไปเข้าตู้อบ เสร็จเรียบร้อยก็เอามาชั่งน้ำหนักหักน้ำหนักวงริง sample ของมัน หักเสร็จปั๊บ เราจะได้อะไรครับได้ WS ใช่ป่ะ weight ของ soil solid เราได้ weight ของ soil solid เราทราบว่า GS เท่ากับ WS หารด้วย VS คูณด้วยแกมมาน้ำใช่ไหมครับ และเราหา GS มาด้วย เรารู้ WS เรารู้ WS แกมมาน้ำเราทราบอยู่แล้ว ขึ้นอยู่เราจะใช้ unit อะไร 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 9,810 นิวตันต่อลูกบาศก์เมตร หรือ 62.4 ปอนด์ต่อลูกบาศก์ฟุต เราทราบอยู่แล้ว แกมมาน้ำเนี่ย ถ้าจะเป็นค่าคงที่โดยเฉลี่ยที่เราทราบ ส่วน VS VS คืออะไรครับ VS มาจาก ปริมาตรใช่ไหมปริมาตรเม็ดดิน VS ในที่นี้จะเท่ากับ VS จะเท่ากับอะไรครับ HS คูณด้วย A ใช่ไหม A คืออะไรพื้นที่หน้าตัดวงลิง นี่ไงพื้นที่หน้าตัดของดินตัวอย่าง แต่ HS คือความสูงของ เนื้อดินล้วนๆ เราทราบว่าวงลิงเนี่ย มีความหนา ความสูงอะอยู่เท่าไหร่ 20 มิลลิเมตรที่อาจารย์บอกตอนต้น แต่พอเวลาเราเอาดินไปอบปั๊บดินอาจจะอยู่สูงแค่ตรงนี้ นะครับแค่ระยะความสูงนี้ ไอ้ตรงนี้แหละเราเรียกว่า HS ความสูงของดินตรงนี้ HS area คือตรงนี้ไง area ดังนั้น area เนี่ยเรารู้นี่เรารู้ค่าที่เราวัดไปตั้งแต่ต้น เราจึงคำนวณ HS ได้ HS จะเท่ากับเท่าไหร่ครับเขียนใหม่ HS จะเท่ากับ จะได้ว่า HS จะเท่ากับ WS หารด้วย A คูณด้วย GS คูณด้วยแกมมาน้ำใช่ไหมครับ HS ตัวนี้ดูให้ดีนะครับเห็นไหมมันมาจากเรื่องของ lab เนอะ W หารด้วย A คูณ GS แกมมา W เราได้แล้วหนึ่ง โอเคนะครับเราได้ HS แล้ว เราจำได้นะครับดินถ้าเราเขียนเป็น phase diagram สมมติที่เป็นวงลิง เราได้ HS แล้วตัวนี้คือ HS เพราะฉะนั้นตรงนี้คืออะไรครับ คือ HV ถูกป่ะ H ช่องว่าง ถูกไหมครับ ดังนั้นเราก็จะสามารถคำนวณ HV นี้ได้จากอะไร HV จะเท่ากับ 20 มิลลิเมตร ลบด้วย HS ไง เราก็จะได้ HV ตึ๊ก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 ถูกไหมครับ กี่มิลก็ว่าไป ถูกไหมฮะ ถัดจากได้ HV นี่เป็นตัวที่สองแล้วเนาะ ถัดจากได้จาก HV ที่เว้นช่องว่างไว้เนี่ยอยากให้ทุกท่านเขียน ตามอาจารย์ไปนะครับก็ตามหน่อยนะครับ มันจะลำบากช่วงแรกเนี้ยเท่านั้นอ่ะ แล้วหลังจากนั้นพอเรานั่นปั๊บเราเข้ารายการคำนวณจะไม่ยากแล้ว นะครับ ถัดมาเราต้องการคำนวณ initial void ratio เราทำไงครับ ถ้าสังเกตว่าเขาใช้คำว่า e 0ด้วยนะ e origin ก็เพราะก็ทดสอบจนเสร็จแล้วแล้วมาคำนวณปรากฏเนื้อดินเนี่ยอยู่แค่ HS เนี่ย HS HV เท่านี้ แสดงว่าไอ้ดินตัวอย่างเนี่ย แท้จริงมันมีช่องว่างเนี่ย เป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ E เท่ากับ VV หารด้วย VS ใช่ไหมบทที่2เราเรียนมา หรือก็เท่ากับ HV คูณด้วย A ใช่ป่ะฮะ หารด้วย HS คูณด้วย A ใช่ป่ะ A คือ area ของตัวอย่างวงลิงอ่ะ A ตัด A เท่ากับ HV หารด้วย HS ถูกต้องไหมครับ และเราเรียกตัวนี้ว่าเป็น E origin E 0เลย พูดง่ายๆ E เริ่มต้นเลย นี่แหละคือที่มาที่ไปความยากของconsolidation อยู่ที่ตรงไม่เข้าใจว่า E 0หายังไง แท้จริงมาหาตอนท้ายสุด โอเคนะครับ แล้วถ้าเอา1มาบวก E 0แล้ว S เมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยเราจำได้ใช่ไหมมันก็คือ total volume ที่เมื่อกี้อาจารย์ทวนให้ตอนต้นเลย1บวก E 0เมื่อไหร่ปึ้งเนี่ยคือ total volume นะครับ เอาแล้วนะครับ ทีนี้ เรารู้ E 0แล้ว E ก่อนทดสอบ E 0ก็คือ E ก่อนทดสอบด้วยซ้ำแต่มาหาตอนหลังทดสอบเสร็จ เราได้ E 0แล้ว ดินตัวอย่างที่เอามาเนี่ยมี initial void ratio ที่เขาเรียกว่า initial void ratio นี่ไง initial void ratio initial void ratio ใช่ไหม E 0ขณะที่ทีนี้เราก็วกกลับมาดู ขณะที่เรากำลังกดดิน ขึ้นโหลดแรก สังเกตดูนะ กดดินหรือ pressure แรก เราพบว่ามันยุบมาเท่าไหร่ ยุบมาเท่านี้ เห็นไหมฮะเนี่ย delta H1 เห็นไหมเนื้อดินเนี่ยไม่ได้หายไปไหน ถ้ามาดูรูปขวาคือเขียนเป็น phase diagram รูปซ้ายเขียนเป็น soil mass เราก็จะบอกได้เลยว่า อ๋อ ถ้าอย่างนั้น HS เนี่ยมันคงที่นี่ HV เท่ากับอะไร H ลบ HS ตัวแรก เพราะฉะนั้นเราจะบอกได้ว่าอะไรครับ บอกได้ว่า อ๋อ ตอนที่ pressure ตัวแรกมากดนั้นเนี่ย delta E เนี่ย delta E 1 pressure ตัวที่1จะเท่ากับอะไรครับ เท่ากับdelta H 1หารด้วย HS ถูกป่ะ delta เหมือนกัน delta E 1กดด้วย pressure ตัวแรกทำให้ void ratio เปลี่ยนแปลงไปเท่านี้ เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ ตัวนี้กาดาวทำนองเดียวกันถ้าเราเอา pressure ตัวที่2มากดก็จะเกิด delta E 2เนี่ย delta E 2ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ delta E 2 E 2อ่ะนะครับ ใช้คำว่า E 1ก็ได้นะ ไม่ใช่ delta E 1E 1จาก pressure ตัวที่1 E 2จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ อัตราส่วน E 1อาจารย์มาเขียนตัวนี้ก็ได้ E 1เท่ากับอะไร อัตราส่วนโพรง E1 จะเท่ากับ E0 ลบ โทษทีเมื่อกี้อาจารย์เขียนถูกแล้ว delta E1 ลบด้วย delta E1 เราลองจินตนาการอย่างนี้ครับว่าเรากด pressure ไปครั้งแรก ทำให้เกิดการยุบตัวไป ความเปลี่ยนแปลงของ void ratio คือ delta E1 ก็คือ delta E1 ตัวนี้ เพราะฉะนั้นมันยังเหลือ E อยู่เท่าไหร่ ก็เอา E 0ลบไง E 0ลบ ก็กลายเป็นอ๋อเมื่อเอา pressure ตัวที่ 1 กดปั๊บ จะเหลือ void ratio อยู่เท่ากับ E 0ลบ delta E 1และทำนองเดียวกัน เมื่อเอา pressure ตัวที่ 2 มากดปั๊บ เราก็จะได้ E 2เท่ากับอะไร E 0อ๋อ E 1ต้องเท่ากับ E 1เด่นไล่ไปทีละตัวเพราะเมื่อกี้เลือก E 1แล้วนี่จากตัวนี้มา E 1เห็นไหมเนาะ E 1ลบด้วย delta E 2ไล่ไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆพูดง่ายๆ1 pressure ก็จะมี void ratio เหลืออยู่เท่า ค่านี้ pressure ตัวที่2ก็จะมี void ratio เหลือค่านี้ pressure ตัวที่3ก็จะเหลือ void ratio อยู่แค่ค่านี้1 pressure มี1 void ratio ที่เหลืออยู่ นะครับ เสร็จเรียบร้อย เขาก็เอาทั้งหมดนี้มาพอตกราฟ นะครับ แสดงว่า1ย้ำอีกนิดนึงนะ1 void 1 pressure จะมี การยุบตัว จนสิ้นสุด 24 ชั่วโมงถูกต้องไหมครับ ก็จะเหลือ void ratio ที่คงค้างอยู่ภายในซอยอยู่เท่าไหร่ เช่น pressure ตัวที่ 1ทำให้เหลือ void ratio คงค้างอยู่เท่ากับ E1 pressure ตัวที่ 2 กดไป 24 ชั่วโมงก็ทำให้ void ratio เหลืออยู่ในดิน E2 ไล่เป็น step ไปเรื่อยจนกระทั่งทดสอบไป 7-8 ค่า 10 ค่าสุดแล้วแต่ เพราะฉะนั้น เราก็จะมี P1 คู่กับ E1 P2 คู่กับ E2 P3 คู่กับ E3 และตึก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 นำแต่ละคู่ มาพอตกราฟ โดยให้สเกล E อยู่ในแกนนิยม ให้สเกล E นี่คือ E เป็น arithmetic scale ส่วน P เป็น log scale ทุกท่านดูเนาะเห็นชัดไหม นะครับเขาก็พบว่าอ๋อได้ความสัมพันธ์นะช่วงบนจะเป็นเส้นโค้งเนาะ แล้วก็เริ่มเป็นเส้นตรงตามลำดับ ไอ้ส่วนที่เป็นเส้นตรงเนี่ยพอเห็นเฉียงๆเนี่ยเขานิยมจะหา slope slope ตัวนี้ได้จากอะไรอ่ะ slope จะเท่ากับ delta E ใช่ไหม ความต่างตรงนี้ หารด้วยอันนี้ delta E ของในกราฟ กับความต่างของอะไร delta log P ถูกป่ะฮะ นี่ไงนี่ P ตัวที่หนึ่งอย่างเงี้ยนี่ P ตัวที่สองอย่างเงี้ย P ตัวที่หนึ่ง P ตัวที่สองแต่เป็น log นะ แต่เป็น log delta E หารด้วย delta log P นี่คือ slope แล้วเรามักจะเรียกตัวนี้ว่า CC Compression Index นี่คือเห็นไหมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ที่อาจารย์กำลังอธิบาย Compression Index เดี๋ยวตอนท้ายจะสรุปให้ฟัง เป็นภาพรวม เราได้ Compression Index จากการที่ได้กราฟแบบนี้ แต่จากกราฟรูปนี้ที่เราเห็นมาทั้งแผงเนี่ยทดสอบมากี่วัน มากกว่า 5 วันแน่นอนนะครับ เวลาเราทำแลบในสมัยอดีต เราทำบางทีไม่รู้กี่วันเนาะ อาจจะแค่วันสองวันแค่เพียงรู้ แต่เราไม่ทราบว่าจริงๆมันต้องทำไปถึงขนาดไหน นะครับ จริงๆมันต้องทำจน complete เราจะเข้าใจว่าอ๋อมันมาอย่างนี้ อย่าลืมว่า1จุด24 ชั่วโมงนะครับ1จุด24 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย1จุด24 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะ1จุดคือ1 pressure ถูกป่ะฮะแล้วก็จะเหลือ E อยู่เท่าไหร่ E ท้ายสุด นี่คือที่มาที่ไปของ E log pressure โอเคนะครับ หาดูจากใน เว็บไซต์ที่อาจารย์แนบมาได้เนาะ เอาละ ยังไม่ถึงเรื่องการคำนวณตัวนั้นเลย แต่กำลังอธิบายมาทีละ step ตามติดไปนะครับ อย่าเพิ่งท้อนะ ทีนี้เราจะมาทำ